สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากเพื่อนๆกันอีกครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จาก K.o.o Jo Channel ด้วยนะครับ สำหรับคุณสาวๆท่านใดที่กำลังคบหาดูใจ หรือเพิ่งเริ่มที่จะคบกันเป็นแฟน ต้องรีบมาสำรวจตรวจสอบคุณหนุ่มๆของคุณว่าอยู่ในประเภทที่ต้องห้ามในการคบหาหรือไม่ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู สี่ หนุ่มที่ห้ามคบเป็นแฟนโดยเด็ดขาด ลองไปสำรวจดูครับว่าหนุ่มๆที่เราคบกันอยู่นั้น จะเป็นบุคคลที่อยู่ในประเภทที่ว่านี้หรือเปล่าครับ ไปดูกัน ข้อที่หนึ่ง แฟนเก่าเพื่อนซี ถึงเขาจะเลิกลากันแล้วก็ไม่ควรครับ คุณคิดว่าถ้าคุณคบกับเขาแล้วเพื่อนซีของคุณจะยังคบกับคุณได้สนิทใจหรือครับ มีหนำซ้ำอาจจะโดนมองว่าเป็นมือที่สามก็ได้นะครับ และเพื่อนๆในกลุ่มคงไม่ปล่อยให้คุณมีความสุขกับเขาอยู่หรอกครับ ข้อที่สอง เพื่อนซีแฟนเก่า เลิกกันทั้งทีฝากรอยแค้นไว้โดยการคบกับเพื่อนซีสุดๆที่เขาคบกันมานมนานตั้งแต่อนุบาล ถ้าใครคิดจะทำเลิกล้มความคิดซะเถอะครับ มันไม่ดีเลย อยากให้ถามตัวเองว่านอกจากความสะใจแล้วยังได้อะไรอีกไหม นอกจากการที่ต้องคบกับคนที่ไม่ได้รัก แล้วคุณก็อาจจะเป็นตัวการทำให้เพื่อนเขาเลิกคบกันก็เป็นได้นะครับ ข้อที่สาม เพื่อนชายสุดซี การที่เราเปลี่ยนจากเพื่อนรักมาเป็นคนรัก ข้อดีมันก็มีอยู่ตรงที่ว่าเรารู้ใจกันและกันดี แต่ข้อเสียมันก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ คือคุณสองคนยังมีความรู้สึกแบบเดิมๆ คือเป็นเหมือนพี่น้องกัน ถ้าจะให้มาทำโรแมนติกใส่กัน มันคงเป็นไปได้ยากครับ และสุดท้ายความรักของคุณก็จะไม่สมหวัง และถ้าเลิกกันแล้วก็อาจจะมองหน้ากันไม่ติดเหมือนดังเดิมครับ ข้อที่สี่ เจ้านายตัวเอง ถ้าคุณคิดอยากจะอยู่อย่างมีความสุข ควรเอาผู้ชายคนนี้ขึ้นบัญชีดำไว้เลยครับ ว่าต้องห้ามโดยเด็ดขาด แรกเริ่มคือทุกคนในที่ทำงาน เขาจะนินทาได้ว่าจับเจ้านายเพื่อไต่เต้า แต่ถ้าคุณปิดเงียบ เขาก็หาว่าคุณมีป๋าดัน และสุดท้ายคุณก็ต้องเสียทั้งงานและคนที่คุณรักไปด้วยครับ เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆ สี่หนุ่มที่ห้ามคบเป็นแฟนโดยเด็ดขาด จากทุกข้อที่กล่าวมาแล้วนั้น มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณสาวๆห้ามทำโดยเด็ดขาดเลยนะครับ แต่บางครั้งความรักมันก็เล่นตลกกับเรา เอาซะทุกครั้งไปครับ ยังไงแล้วสุดท้ายความรักมันก็ออกแบบไม่ได้จริงๆครับ และขอขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท ทีน ดอท เอ็ม ไทย ดอท คอม ด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ได้ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ